ขนลุกเกรียวเลขปาฏิหาริย์เรือแม่ตะเคียนใหม่ถอดด้ามชัดๆ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 ว่าไปแล้วก็เหลืออีกแค่เวลา 5 วันเท่านั้นนะคะ วันที่ 2 พฤษภาคมที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ดังนั้นก็แน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียโอกาสก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เขาบอกว่าเห็นครั้งแรกถึงกับขนลุกเกรียว และในพิธีอัญเชิญก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาอีก และที่สำคัญเขาบอกกันว่าเห็นเลขลอยเด่นชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 26 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ที่ได้สร้างความฮือฮาให้กับพี่น้องชาวตำบลนาดี จังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างมาก เพราะเขาบอกว่าเมื่อช่วงบ่ายๆของวันก่อน ได้มีคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่ ได้บังเอิญเหลือบไปเห็นบางส่วนของหัวเรือที่โผล่ขึ้นมาจากคลองน้ำ ในขณะที่คุณป้ากำลังจะไปเอาทรายในคลองยาง เพื่อมาผสมปูนทำบ้านตัวเอง ซึ่งจากการบอกเล่าคุณป้าได้บอกว่า ในแวบแรกที่เหลือบไปเห็นหัวเรือไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เพราะจู่ๆก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล แต่สำหรับคุณป้าคุณป้าบอกว่าไม่รู้เป็นอะไร เพราะแค่เห็นครั้งแรกคุณป้าก็ถึงกับขนลุกเกรียวแล้ว ดังนั้นแน่นอนค่ะเมื่อทางท่านเจ้าอาวาสวัดสามัคคีพัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดในพื้นที่ได้ทราบข่าว ก็ไม่รอช้าที่จะนำพาพระลูกวัดและญาติโยมจำนวนหนึ่ง เพื่อไปดูจุดที่พบเรือแม่ตะเคียน หลังจากนั้นก็ไม่รอช้าที่จะทำพิธีขอขมาและอัญเชิญขึ้นมาจากน้ำ แต่จู่ๆในระหว่างการเคลื่อนย้ายมาที่วัด ก็ได้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ต่างเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ยิ่งนัก เพราะอยู่ดีๆจากท้องฟ้าที่สดใสก็กลับมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ต้องหยุดพักระหว่างทางถึง2ครั้ง ถึงจะเคลื่อนย้ายเรือแม่ตะเคียนมาถึงวัด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะเขาบอกว่าเรือแม่ตะเคียนลำนี้มีขนาดความยาวประมาณ 5 เมตร กว้าง 30 เซนติเมตร และที่สำคัญจากการเปิดเผยเขาบอกว่าชุดเลขเด็ดที่ได้จากการเสี่ยงขอของสาธุชนคนรักตัวเลข เขาบอกว่างวดนี้ชัดๆ 505 94 อีกครั้งนะคะ 505 94 สาธุค่ะ ยังไงเรามาลุ้นกันว่าชุดเลขเรือแม่ตะเคียนใหม่ถอดด้ามชุดนี้จะปังจะเฮงไหม แต่ว่าไปแล้วเลขชุดประเดิมใหม่ถอดด้ามแบบนี้มักมีบ่อยครั้งมากที่เข้าตรงๆ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆรับวันแรงงานกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ